สวัสดียามเช้านะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ดอยไตแลงนะครับ พื้นที่ในการ เขาเรียกอะไรนะ พื้นที่ภายใต้การดูแลนะครับ ของชุมชนของ พี่น้องชาวไทยใหญ่นะครับ ผมได้รับเชิญจาก ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับให้มาเที่ยว ผมก็ถือไม่ปฏิเสธที่จะตอบรับคำเชิญนะเพราะนี่เป็นประสบการณ์ อีกครั้งหนึ่งในชีวิตของผมนะที่ได้ เดินทางออก นอกประเทศนะครับ เดี๋ยวผมจะให้คุณดูอะไร นะครับ นะครับอันนี้คือผมยืนอยู่ที่ชายเขานะครับวันนี้เมื่อเช้านี้ ผมก็เดินสำรวจพื้นที่ไปเรื่อยๆนะครับมาเดินเล่นคนเดียวนะครับในยามเช้าตื่นขึ้นมา เมื่อคืนนอนด้วยความ สบายนะครับ อากาศดีไม่ต้องมีแอร์นะครับที่นี่นะครับ ไม่มีแอร์ นะครับ พื้นถนนก็เป็นแบบนี้นะครับ คือต้นไม้ชายเขานี่คือทางเดินที่ผมเดินลงมานะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งฝั่ง หมู่บ้านของชาวบ้านนะครับ ที่นี่น่าจะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นทหารนั่นแหละครับนะ ถ่ายอันนี้เป็นที่ระลึกก่อนนะครับ นะฮะ ผมจะพาเดินคุณทัวร์นะครับ ถือเป็นประสบการณ์ที่ดีครั้งหนึ่งในชีวิตของผมเหมือนกันครับอากาศเย็นมากนะครับ เราคงจะเห็นหมอก อันนี้ก็เวลา เจ็ดโมงเช้านะครับ จริงผมตื่นมาตั้งแต่หกโมงแล้วล่ะครับ จริง ที่อ้าวมีการ ความรักมันเกิดขึ้นในทุกที่จริงๆนะครับพี่น้อง ผมก็อยากบอกทุกวันนี้ชีวิตผมโลดแล่นอยู่ได้ด้วยความรักนะครับ ผมไม่ได้ทำอะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็ทำผมก็ทำเพื่อคนที่ผมรักนะครับ บางทีเขาเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง ก็ ไม่รู้ยังไงอธิบายได้ก็อธิบายอธิบายไม่ได้ก็ต้องทำใจก็มีแค่นี้แหละครับ ชีวิตผมนะครับ ผมอาจจะเป็นคนดื้อ เชื่อมั่นในตัวเองสูง นะครับ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันดูเหมือนผมทำด้วยตัวเพื่อตัวผมเองนะแต่ไม่ใช่เลยนะครับ ผมทำทิ้งไว้ เพื่อวันที่ผมจากไปต่างหากนะครับ ผมก็คิดว่าผมคงไม่สามารถอยู่ค้ำฟ้าหรอกนะครับ เดี๋ยว ถ่ายลงไปตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเดินลงไปอีกหน่อยนึงคุณจะเห็นนะครับ กล้องมันจะต้องสั่นพอดีผมไม่ได้เอาไม้กันสั่นมาวันนี้นะครับต้องใช้การถ่าย บางทีมันมองว่าเหมือนกับผม อาจจะโดนหลายๆคนตำหนิว่าทำทุกอย่างเพื่อตัวผมเองจริงๆไม่ใช่เลยนะผมยืนยันว่า ผมพยายามทำทุกอย่างทิ้งไว้ ให้คนที่ผมรัก นี่ มุมที่สวยงามต้องเดินเร็วหน่อยกล้องอาจจะสะเทือนนะ โอ้ข้างล่างมีลำธารด้วย ขอหยุดกล้องแป๊บนึงดีกว่าจะได้จำ ครับนี่คือทางที่ผมเดินลงมาเมื่อกี้นะครับ แล้วผมก็ได้ลงมาอยู่ที่ ลำธารนะครับโอ้โห บ้านหลังนี้น่าจะเป็นบ้านที่มีความสุขมากนะครับมีลำธารไหลผ่านหน้าบ้านนะครับ เป็นลำธารน้ำใสแจ๋ว น้ำที่ผมอาบเมื่อคืนก็น่าจะเป็นจากลำธารสายนี้นะครับ และที่นี่คงไม่น่าจะมีระบบประปา แต่น่าจะเป็นประปาภูเขานะครับ โดยสายน้ำน้ำจากลำธารอันนี้ พอผมสังเกตดูจะมีท่อ นะ ซึ่งเป็นระบบของประปาภูเขาอาศัย ความสูง นะน้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะครับ ผมเห็นมีท่อประปานะครับ ล็อก คอยดักน้ำนะครับแล้วก็ไหลลงไปข้างล่างครับวางท่อไปข้างล่างนะครับ นี่คือจุดหนึ่งครับ งั้นผมก็ พาคุณเดินชมต่อนะครับ อยู่ตรงนี้ เจ้าถิ่นรู้สึกจะ ไม่ค่อย happy แล้วนะครับส่งเสียงเตือนผมกำลังบุกรุก นะครับ งั้นผมต้องรีบเผ่นก่อนถึงแม้ผมเป็นเจ้าพ่อพิทบูก็แล้วแต่นะครับ แต่ยามนี้ผมอยู่คนเดียวครับ ผมต้องพยายาม save ตัวเองไว้ก่อน เพราะว่าก็จะเดินกลับที่พักก็ไกลพอสมควรนะครับ ถ้าเกิด เป็นอะไรไปตอนนี้ ไม่รู้จะมีใครเห็นผมหรือเปล่า แต่ความดื้อครับ มาให้คุณดูนะ ผมมีโอกาสมาแล้วนะครับผมจะเก็บภาพ กลับไป นะครับเห็นไหมครับเป็นระบบท่อประปาไหมครับ ใช้อาศัยแรงน้ำที่ไหลลงจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำแล้วก็ต่อน้ำไปใช้ตามบ้านเรือนนะ น้ำเมื่อคืนไหลแรงนะครับเมื่อคืนผมนอนอยู่ด้านบนนู้นนะผมขึ้นมาจากผมเดินลงมาจากข้างบนนู้นนะครับ ผมเดินมาจากบนนู้นนะผมเดินบนลงมานะครับ ผมเดินมาค่อนข้างไกลมากครับน่าจะประมาณเป็นกิโลได้ มีรถมอเตอร์ไซค์มา มีทหารด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอหยุดกล้องแป๊บนึงก่อนนะครับเผื่อ เขาไม่ว่าอะไรไปต่อนะครับ save save กล้องดีกว่า ผมเดินมาอีกหนึ่งจุดนะครับ จุดนี้ก็เดินลึกเข้ามาอีกนะครับ แต่ผมคิดว่าจะไม่ลึกเข้าไปมากกว่านี้ละ ดูท่าทางแล้วมันยังไปอีกไกลเหลือเกินนะครับ มาร์คมาเฟีย in ไตแลงนะครับ ผมเห็นชาวบ้าน ส่วนใหญ่กลางคืนเขาจะใช้อ๋อตรงนี้น่าจะเป็นร้านขายของนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะคุยภาษากับผมรู้เรื่องหรือเปล่า ครับ ผมกำลังเดินลงมาตรงนี้นะครับโอ้ย สายหมอกยามเช้านะครับ วันนี้ก็เจ็ดนาฬิกา ยี่สิบนาทีนะ ผมเดินมาไกลไปทั้งหมดโอ้นี่ผมเดินลงไปบนยอดดอยตรงนี้ครับ ผมต้องเดินย้อนกลับไปอีกไกลไปต้องกลัวแล้วโอ้เห็นนะครับ เห็นสายหมอกไหมครับ ผมได้ยินเสียงลำธารไหลแรงมากตรงล่างล่างนี้แต่ผมไม่กล้าเดินลงไปผมกลัว ไม่รู้มีหมาไล่ฟัดอะไรหรือเปล่านะครับ เพราะเราถือเป็นคนแปลกหน้าต่างถิ่น ชาวอ้าชาวบ้านนี้อาจจะไม่รู้หรอกว่าผมเป็นใคร ไอ้เบิร์กนี่มันมาเดินถืออะไรอยู่เดินส่องไปเรื่อยเปื่อยนะครับ ผมว่าผมควรจะต้องเดินกลับซะดีกว่ามันไกลมากไปละนะครับ หลังจากคลิปนี้ เผยแพร่นะครับ ก็แสดงว่าผมกลับมาถึงเมืองไทยแล้วนะครับ <laughs> ถ้า ผมไม่ถึงเมืองไทยก็แสดงถ้าคลิปนี้ไม่ได้เผยแพร่แสดงว่าผมไม่ได้กลับ <laughs> นะครับได้ยินเสียงน้ำไหลนะครับ ตรงนี้ด้านล่างน่าจะเป็นลำธารได้ยินเสียงน้ำไหลค่อนข้างแรงมากเลยนะครับสู้เลยนะครับ ที่นี่คือระบบประปาภูเขาอ๋อหนูเห็นสายธารน้ำอยู่ไหมนะครับเห็นไหมครับ มีลำธารน้ำ ลองซูมดูสิ อืม ลำธารน้ำเล็กๆนะครับ ไหลมาจากยอดเขาน้ำใสแจ๋วเลยครับ น้ำที่ผมอาบเมื่อคืนเนี่ยแน่นอนมาจากตรงนี้แน่นอนครับ นี่คือวิถีชีวิตแบบชาวบ้านจริงๆเลยนะครับ รู้สึกสดชื่นเหมือนกันนะฮะ แต่ผมก็คงมาได้แค่เที่ยวนะครับถ้าอยู่ถาวรคงจะไม่ไหวต้องยอมแพ้นะครับ นะคนเมืองอย่างเรานะ เราติดความสะดวกสบายไปแล้วนะครับ เราก็คงมาได้ช่วงแรกวันแรกก็ตื่นเต้นนะครับผมว่าสามวันคงจะร้องกลับบ้านแน่ จริงมาอยู่คนเดียวแบบนี้เหงารู้สึกเหงา บอกตรงว่าบางทีก็เป็นช่วงเวลาที่มันเหงานะ ยิ่งตอนนี้เดินคนเดียวนี่ยิ่งรู้สึกเหงามากเลย คิดถึง โอ้โหหนึ่งครับมันตึกที่ใช่เปล่าไม่รู้ที่ผมอยู่เดินลงมา เดินขึ้นใหม่ๆนะครับ ถ้าจากนี้ถึงจุดนู้นนะครับ มันดูว่าใกล้ใช่ไหมครับแต่เวลาเดินขึ้นไปมันไม่ได้เดินเพราะมันต้องการลัดเลาะนะครับไต่ไปตามสันเขานะครับ นะไหลตามไหลเขา วนขึ้นไปเรื่อยวนขึ้นไปนะครับจะเดินผ่าตรงไม่ได้แล้วมันจะอ้อมไปอ้อมมามันอาจจะไกลนิดหน่อย นะครับ เวลาถ่ายพวกคุณดูโอ้โหตรงนี้เสียงตรงนี้ ด้านล่างตรงนี้น่าจะเป็นลำธารน่าจะเป็นน้ำตกเล็กๆนะครับ ตรงจุดนี้นะเพราะว่าเสียงน้ำค่อนข้างแรงและต่างมีความต่างระดับของพื้นที่ นะครับผมก็เชื่อว่าตรงนี้น่าจะเป็นน้ำตกเล็กๆ เหนื่อยขอพักสักหน่อยเพื่อจะหยุดกล้องนะครับแล้วเดี๋ยว ถ่ายหน้าตัวเองไว้หน่อยนะแหมเผื่อจะได้เก็บความหล่อตัวเองไว้นะมุมด้านหลัง โอ้ทำไมผมลืม อ่านะครับเห็นเห็นมิวด้านหลังผมไหมครับ เห็นไหมครับผมขอมีส่วนร่วมอยู่ในเฟรมบ้างนะครับถ่ายมาตั้งนานไม่มีตัวเองอยู่ในเฟรมเลย นะครับวนให้ดูก่อนนะครับ โอ้เสียดายมุมด้านหลังถอยไปหน่อย จะไปอยู่แล้วเชียวนะครับ นะ เออ นะครับดอยไตแลงนะครับนี่ผมอยู่ ที่ดอยไตแลง เคยได้ยินชื่อมานานแล้วนะครับไม่เคยไม่คิดวันหนึ่งเราจะต้องมายืนอยู่คนเดียวตรงนี้นะครับ โอเค เก็บกล้องกันดีกว่านะครับ ขอหยุด ผมกลับมา ยืนจุด นี้นะครับ รอบหนึ่ง จุดนี้คือจุดที่ผมจะต้องเดินเริ่มต้น ไต่เขาขึ้นไปแล้ว ฉะนั้นช่วงนี้ผมจะอาจจะต้องจบคลิปไว้ตรงนี้ก่อนนะเพื่อจะให้ เพื่อจะได้เป็นการเซฟคลิปไม่ให้ยาวจนเกินไปเดี๋ยวมันจะโหลดไม่ขึ้นหรือโหลดช้านะครับขอเรียกว่าตอนนี้เป็นตอนที่หนึ่งแล้วกันนะครับ เราจากลาตรงจุดที่ น่าจะเป็น บ่อเลี้ยงปลาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจที่ชาวบ้านทำทิ้งไว้ ไม่ได้ทำทิ้งไว้น่าจะทำจริงๆนี่แหละครับนะ จุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมต้องใช้พลังงานทั้งหมดผมเดินขึ้นเขานะครับ กลับไปแล้วเดี๋ยวเราไปเจอที่ตอนคลิปที่สองนะครับขอจบคลิปที่หนึ่งไว้เพียงแค่ตรงนี้นะครับ